รู้สึกว่าพอถูกหวยแล้วพี่น้องเราญาติเราจะเยอะกว่าเดิมอีก อาชีพก็คือซื้อหวย ขอให้วันหนึ่งคุณได้ 90 ล้าน เหมือนที่ดิฉันได้ 88
ให้อาจารย์
เพราะว่าไข่มีคนเดียวอันหนึ่ง
88ก็เป็นเลขดังเลยครับ งวดนี้
ใน53
อย่างผมมีอยู่กับผมเป็น0เป็น053กับ653
ก็0 2 0 2 5ไว้กันนะเลขใครไม่ค่อยเอาค่ะ
อันนี้ก็ชุด2,000 กว่า
บอกครับช่วงนี้1,600ครับผม1,500ครับ ผม เขาดังตัวนี้แหละครับเดี๋ยวนี้
อ๋อมันมาจากทะเบียนรถผมเอาไปซ่อมไง
เล ขพุ่มพวงวางที่แหละครับ
ตำรวจ
รู้สึกว่าพอถูกหวยแล้วพี่น้องเราญาติเราจะเยอะกว่าเดิมอีก ทุกที่ทุกจังหวัด ทุกอำเภอ ทุกตำบลด้วยซ้ำไป ใครมั่งไม่รู้จักปัญญาใส
แล้วทุกวันนี้เรายังซื้อหวยไหมครับ
ปกติค่ะ อาชีพก็คือซื้อหวย
อืม
ก็ลดลงค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนงวดหนึ่งก็6-7 แสน ตอนนี้ก็ลดลง เหลืองวดละแสนสองแสนเพราะอยู่คนเดียว ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการซื้อหวยนะคะ แล้วก็อย่าท้อค่ะ ขอให้วันหนึ่งคุณได้ 90 ล้าน เหมือนที่ดิฉันได้ ก็ซื้อตามกำลังทรัพย์อะค่ะ แต่ขอให้คุณน่ะมีกำลังใจในการซื้อหวยมากๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เงินล้าน อยากให้ทุกคนได้เป็นเศรษฐี แล้วคุณจะรู้ว่าความปวดหัวอยู่ตรงไหน
แล้วงวดนี้ ได้ เลขเด็ดอะไรบ้างครับ
โอ้หลายตัวค่ะ
อย่างเช่นครับ
อย่างเช่น เอาเจ๋งๆเลยนะคะ 40 ค่ะ จัดไปเลย คือไม่อ้อมค้อมอ่ะ 4004 เนี่ยจัดไปเลย